เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นด่านเขาเรียกว่าอะไรเป็นด่านกิจกรรมนะแน่นอนว่าถ้าเกิด8ปีมันก็จะต้องมี mission ต่างๆโผล่ออกมานะครับผมก็คือ mission นี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนั่นคือเนี่ย mission ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นด่านทดสอบของตัวละคร8ปีแล้วกันนะครับคือทำเราพยายามเคลียร์ mission ให้ได้ตามที่เขาบอกอย่างเช่นด่านของเจ้าบูที่ผมกำลังจะพาไปเล่นเนี่ย คือ เราเคลียร์ปุ๊บเราก็ได้5เม็ดใช่ไหมได้ตั๋วได้ปูแต่ถ้าเกิดมันก็มีเงื่อนไขมากกว่านั้นนะครับโดยเราต้องทำ damage เนี่ยให้ได้40ล้านนะถ้าเกิดผม แปลผิดขออภัยนะเพราะว่าน่าจะจำไม่ผิดนะผมไปดูอีกเว็บนึงมาเห็นว่า40ล้านนะครับในการโจมตีครั้งเดียวนะก็แน่นอนว่ามันทำออกมาเพื่อเขาเรียกอะไรครับอวย นะฮะตัวละคร <laughs> 8 ปีแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปาบอลเกงกิใส่หน้าทางด้านของบูกันนะครับก็มาเดี๋ยววันนี้ทีที่ผมจัดมาก็พยายามจัดมาในมาจินบูซาก้านะเพราะว่ามันล็อกเพื่อนอะ ล็อกอยู่แค่2คนนี้จริงๆเราเปลี่ยนไปใช้โกคูซูเปอร์ไซย่า3นี่น่าจะตอบโจทย์กว่าหรือเปล่านะฮะแต่บีโต้ผมว่า มันน่าจะลิงก์ดีนะในความคิดผมอะมันน่าจะลิงก์ดีกว่าซูเปอร์ไซย่า3นะครับผมก็เลยลองเอามา test ก่อนเดี๋ยวก็ดูถ้าไม่ผ่านนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรก็คง ต้องเปลี่ยนทีมนะฮะ เนาะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเปลี่ยนทีมนิดหนึ่งนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปลุยในด่านจริงๆกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคครับมาไป ก็แต่มันไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยวะ <laughs> แปลกดีเว้ย โอเค คือ อะไรครับนี่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวนะ นี่กู นี่ <laughs> วัดใช้คำว่าวัดเลยนะคือแบบเฮ้ย คือเป็นการแบบว่า ลูกแก้วแบบบัดซบที่สุดเลยนะขึ้นมาโอ้โหจะบ้าตายนะฮะ ลูกแก้วอะไรของคุณนี้ ตายไหมเนี่ย โอ้ยโดนไปแสนกว่านะเจ็บนะจริงๆต้องเอา7 ปีถุยแล้ว8ปีไปป้องกันเนี่ยโดนทีแทบตายกันเพื่อน คือผมว่าผ่านอยู่แล้วล่ะแต่เราต้องยื้อให้ได้จนไปถึงปาบอลน่ะ เฮ้ยมึงก็คึกจังเลย โอ้โหเฮ้ย มันจะตายก่อนหรือเปล่าฮะ <laughs> แล้วมันสีเลือดสีม่วงด้วย หรือว่าจริงๆแล้ว40ล้านมันอาจจะทำง่ายหรือเปล่า ดูมันแบบ โอ้ อ่า อืม โอเค ล้าน <laughs> ล้านหกอะยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมตัวนี้ ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมครับสำหรับซูเปอร์เบจิโต้ เฮ้ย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  ไม่ตายหรอกเพราะว่ามันชนะสี่ยังไงล่ะ เป็นไง แน่นอนว่าตัวนี้ <laughs> แน่นอนจัด มันจะตายแล้วเพื่อน จะตายแล้ว เฮ้ยมึงคึกอีกแล้วเบจิโต้โคตรคึก สวยแล้ว ออกมาเลยสวยแล้วครับเพื่อนๆมันคึกเกิน คึกมากวันนี้เรียกว่าคึกมาก เฮ้ย หรือว่าจริงๆเราต้องจัดทีมแบบกากๆมาเลยวะไปดูกันนะอย่าบอกนะจบแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าจบแล้ว ผมว่าชัดเลยว่ะ เฮ้ยอ๋อผมรู้มันจบแล้วเออกูรู้มึงจบแล้วเนี่ย อ๋ออย่าบอกนะมันอ๋อ เข้าใจแล้วแสดงว่า มันคืนชีพเรื่อยๆเลยเหรอ คือคืนชีพแบบจนกว่าเราจะไอ้นี่เลยปะวะ อันนี้ที่ผมเดานะโอ้โหแล้วก่อนดีกว่านะ ลูกแก้วมึงคือบาดซบมากอะ <laughs> กูถามจริงเหอะ มา มาเพื่อนๆมาแล้วผมบอกเลย ของจริง เต็มเต็มเต็ม มาดูกันจะถึงไหม มาดูกันครับว่าจะถึงไหมโก้ ขอแบบเบิ่มเบิ่มเลยนะตายไปเลยมึงตายไปเลย ตีคิดเลยโว้ย
サンキュードラゴンボール。おめえはすげえよ。よく頑張った。またな。
ไป ตาย โอ้โหไม่ถึง33 ล้าน มันไม่ถึงอ่ะมันต้องติดขี้ โอ้ โห มาขออีกรอบนึงคราวนี้ผมชาร์จมาเต็มที่เต็มเหนียงแล้วนะครับมาแล้วก็กิน item ไหมครับมาด้วย attack 30% มันจะมีผลหรือเปล่าวะ มีไว้เพื่อนแต่ก็ <laughs> ขอติดขี้กูจะได้จบสักทีติดขี้ ไปเร็ว40 ล้าน ติดขี้ติดขี้คือจบนะฮะติดขี้คือจบโกคู โกคูติดขี้
サンキュードラゴンボール。
โกคูติดขี้
おめえはすげえよ。
ติดขี้
よく頑張った。またな。
โกคู แหลก จบจบจบไหม โอ้ ผมบอกเลยผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเพื่อนๆมานะฮะตอนนี้คือแบบว่า rotation ดีหมดทุกอย่างนะ อย่าเพิ่ง มาอัดเข้าไปอีก อัดไปจะไม่รู้จะอัดยังไงแล้วเนี่ย มาขอติดทีคือกูเบื่อแล้ว ไปเร็ว เองเอ้ย3 รอบเลยเฮ้ย หรือว่าเราเล่น เรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ขอคีมันคีมันก็จบไง
おめえはすげえよ。
คือแค่คีมันก็จบเพื่อน
よく頑張った。またな。
ไปเร็ว โอ้ ไม่ขี้ครับแต่ผ่านครับเพื่อน43 ล้านโอ้โหขี้โคตรยากเลย คือแบบโอ้ยจะบ้าตายนะฮะก็โอเค ครับผมเรามาสรุปกันเลยนะครับว่า challenge นี้นะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าจริงๆ challenge ในส่วนของ challenge ปาบอลเนี่ย นะครับผมก็คิดว่าจริงๆมันเพื่อนๆส่วนมากคงผ่านกันแล้วล่ะเนาะ มันไม่ต้องแบบว่าจริงๆเอาง่ายคือจริงๆมันไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่าเราจะต้องเอาทีมนี้ไปนะครับแต่ผมแบบอยากใช้ทีมเนี้ยไหนๆก็ได้8 ปีจริงๆมันมี อีกทีมนึงนะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าให้เราใช้ทีมอะไรก็ได้ครับผมที่มันสามารถที่จะนุกหรือว่าทีมที่แบบยิงอะนะยิงแบบยิงแรงๆอะนะครับผมยิงพวกแบบยิงแรงๆนะอย่างเช่นทีมเนี้ย เราอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นโกคูเพราะว่าตัวนี้มันนำ Battle of Fate ใช่ไหมแล้ว Battle of Fate อ่ะมันมีในส่วนของโกฮังเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะ nuke ได้นะครับโกฮังเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะ nuke ได้นี่ผมยกตัวอย่างนะผมว่าโกฮังอ่ะตัวนี้ทำได้นะครับหรือเราจะใช้ทีมนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งให้เข้ากับทีมของเพื่อนๆแล้วกันผมใช้ทีมนี้เพราะผมอยากเห็นแบบว่า อะไรเอาแบบเอาให้มันเข้าทีมอ่ะแล้วผมคิดว่ามันทำง่ายสุดแล้วจริงว่าทีมเนี้ยคือเราแค่ ผ่านไป4 turn ยิงแล้วก็มาลุ้นให้มันคีไม่คีแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่า เพื่อนๆสามารถที่จะทำกันได้ damage ขนาดนี้นะครับผมว่าโกฮังไปอีกหนึ่งตัวนะครับโกฮังม่วงผมไม่มั่นใจว่าโกฮังม่วงอ่ะ จะได้ไหมนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับผมว่าทีมเนี้ยมันชิวๆสบายใครมี8 ปีแล้วมีโกฮังก็แนะนำทีมแบบนี้แล้วกันเนาะ มันก็ง่ายเราเป็นเรื่องลุ้นอะไรลุ้นให้มันติดคีอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ item เนี่ยก็พยายามหา item ที่ เพิ่มพลังโจมตีให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จริงๆที่ไลผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันจะดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามันเก็บลูกแก้วไงแต่ถ้ามันบวกตามลูกแก้วอ่ะมันก็น่าจะเป็นพวกนุกสายนุกมากกว่าเอ้ยผมจำไม่ได้นะที่ไรนี่มัน บวก attack ตามไอ้นี่วะลูกแก้วผมไม่มั่นใจนะผมใช้อันเนี้ยเพราะว่ามันเข้ากับบอลเกงกิผมสุดแล้วอ่ะผมก็เลยใช้เนาะเพราะว่าบอลเกงกิมันไม่ได้เกี่ยวกับเก็บบอลนี่หมายถึงตัวเราอะเพราะตัวเรามันกดแล้วมันยิงออกไปเลย นะครับผมก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ทีมของเพื่อนๆได้เลยนะครับอันนี้ต้องบอกงี้เลยสามารถที่จะแชร์ทีมได้เลยได้ทั้งหมดเลยนะจะได้เป็นแบบเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมก็มาแชร์ทีมนี้แล้วกันเพราะว่าอยากใช้8ปีไงแม่งอุตส่าห์เป็น challenge 8ปีมาก็ขอใช้8ปี เขาเรียกอะไรปาบอลหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ เป็นหัวล้อนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ติดขี้ยังไงล่ะ <laughs> นี่นะหัวล้อนิดนึงเพราะว่ามันไม่ติดขี้นี่แหละนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ ความคิดเห็นได้หมดเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ item นี้มันยังไม่ดีสุดนะมี item นึงก็สามารถที่แชร์บอกได้เพราะว่าตอนเล่นผมอะ ไม่คิดว่าผมคิดว่าแค่ติดคีมันก็ผ่านแล้วไงแต่ไปมาแม่งไม่ติดว่ะ <laughs> แม่งเอยเพราะฉะนั้นมัน ก็เลยคิดว่าไอ้ตัวนี้จริงๆ8ปีเนี่ย เราควร เปลี่ยนมาอัพคี แก้มาลงคีดีกว่าไหมวะผมเริ่มแบบเริ่มไอ้นี่แล้วนะเริ่มลังเลแล้วนะผมอาจจะไม่เอาหลบแล้วนะผมอาจจะมาใส่คีแทนแล้วนะตอนนี้ผมแบบ เริ่มลังเลแล้วนะ <laughs> คือมันไม่ติดคีเว้ยเพื่อน ผมว่าเราจะต้องเปลี่ยนความคิดว่าไอ้ 50% นะไม่ติดคีแล้วผมอาจจะเปลี่ยนแล้วเอาไม่เอาหลบแล้วกูเอาหลบออกแล้วกูยอมเติมเพชรก็ได้วะ <laughs> เพื่อมาลงคีว่ะรู้สึกแบบเฮ้ยผมว่าคีแม่งสำคัญนะไปมานะครับผมก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าในการที่เรามาเก็บเพชรเนี่ยได้เท่าไหร่ทั้งหมดให้ดู15 เมตรเลยนะเพื่อนๆเยอะมากๆแถมได้ปู่ด้วยปู่นี่รู้สึกมันจะได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ mission challenge ผมเรียกว่า challenge ปาบอลเลยกัน <laughs> นะครับผมก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม